โอเคครับทุกคน วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้เป็นบทบาทอะไร ลูกเรืออีกแล้ว เรามาเป็นนายอำเภอระดับ epic กัน
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
มานายอำเภอระดับ epic รู้สึกว่าเราจะบอกไว้ตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วนะว่าจะเล่น ก็คือไม่ได้เล่นลืม เราลืมแล้ว ถ้าเขียว report ว่าขาวเป็นนะ มันคิดอะไรมันปิดแน่เนี่ย เขียวแปลกๆให้เขียวแปลกๆ อืมมันตาย ใครปาดอ่ะเมื่อกี้มันอยู่กันเยอะๆไม่ใช่หรอ กลับปะเนี่ย
ความแรกมาดิ
กลับปะ
มิ้นท์อะ
กลับต้มเหรอ เออผมว่านะปลาปลากระเป้าน่าจะโดนต้มแหละตอนเนี้ย อืม น่าจะโดนต้มมาปลาปลากระตะปลาปลากระเป้าตัวนี้น่าจะอร่อยนะอืมโดนต้มด้วยอร่อย หิวแหละตอนเนี้ย
ก็โดนต้มอ่ะแต่น่าจะกลับหรือเปล่าแบบ cooldown ฆาตกรมันยังเหลืออีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะไม่โดนต้มก็กลับอ่ะสองอย่างอ่ะ
เขียว เดี๋ยวไปยิงเขียวก่อน
เราเดินมาสุดท้ายนะ
รู้มันไม่ขึ้นแต่มันข้อความแรกอะไรมันก็กดมาเหอะเดี๋ยวมันขึ้นที่อยู่เอง มันมีแต่ฆาตกร มันมีแต่ฆาตกรนั่นนั้นแหละที่กดไม่ได้
อืม
ความแรกมันจะขึ้นอะไรจะกดที่ไหนอะไรเงี้ยกดมาเถอะ
เราเอาฟ้านี้นะ
มิ้นจะโดนออกไหม มิ้นไม่น่าโดนออกน่าจะข้ามกันหมด นั่นแหละอืม ข้ามกันหมด ถ้าไม่ข้ามถ้าผมโหวตมันเมื่อกี้ก็โดนโหวตออกนะมิ้นอะ ผมยังไม่เสี่ยงยิงนะตอนนี้ เดี๋ยวไปยิงไอ้เขียวก่อน แดงจะวิ่งตามมันไหม วันนี้ก็วิ่งเร็วนะ เออผมคาดการไว้แล้วว่ามันน่าจะเป็นนักวางเพลิงนะก็เลยยิงมันไปดูอ่ะผมเป็นนายอำเภอนับเลยยี่สิบวิเมื่อกี้ อืม ผมยิงเองผมยิงเอง
เออผมผมแยกตัวไปผมผมกลัวโดนปากแป้นครับผมผมกลัวตายครับผมผมไม่ค่อยจะไปซ่อมไอ้พวกนี้เท่าไหร่ครับ
ไม่ซ่อมเดี๋ยวจะไปโดนยิงด้วยนะ ผมว่านะ โอกาส
ไอ้ม่วงมันก็พูดจริงอะว่ามันเป็นคนยิงเองอะถึงจะไม่รู้ว่าม่วงบทนายอำเภอจริงหรือเปล่าก็แต่ว่าม่วงอะยิง แล้วม่วงก็ก็กดรายงานศพนายเหลืองอะทำไมไม่ไปทำนายมิ้นท์อะเรายังสงสัยมิ้นท์อยู่เลยที่มันไม่ยอมกดข้อความอะ
ไอ้ข่าวเป็นสายลับจริงปะเนี่ย สายลับดูท่าเหมือนบทปลอมนะ อืมซามูไรบทปลอมแน่เลย
นะเรา มันขึ้นเออข้อความแรกอะมันจะอะไรก็ได้มิ้นแค่กดข้อความแรกมาเดี๋ยวมันอธิบายเดี๋ยวมันบอกเอง
ก็คือสงสัยมิ้นเหลืองขาวอ่ะ ตอนเนี้ย เพราะว่าสงสัยว่าสายลับเนี่ยอาจจะเป็นบทปลอมนะ ไป ไอแดงก็วิ่งเร็วพอๆผมเลยเนี่ย ส้มก็ไม่ทำไอ้มิ้นแก่ ไอ้มิ้นแก่ เกมไม่มีใครตาย ไปยิงไอ้เหลืองก่อน หายเหลือง หายเหลือง แม่งเผลอล่าคนนี่มันแปลกๆเนาะ อืมเหลืองไม่อยู่ ไม่น่าจะมีคนมาอยู่ตรงนี้ เข้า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  กดไปแล้ว มีคนตายแบะ อ้าว
เห็นที่พยาจอนขี่โคไม่เต้นเลยกด
เนาะ
ทุกคนอยู่ไหนกันบ้าง
อืมเอาเหลืองไป
ผม ผมอยู่กับสีขาวครับ
ชมไปทำนายใครอะ มันบอกว่ามันไปทำนายมิ้นท์ตาที่แล้วอะ เนี่ยแต่ว่าเราไม่เห็นเราเห็นแค่มิ้นท์เราไม่เห็นชมว่ะ
เออผมดูเดี่ยวนะ ผมไม่อยู่กับใครนะกลัวโดนปาด
อืมผมสงสัยเหลืองอ่ะ ไอ้เหลืองไม่รู้นะว่ามัน เออสงสัยเหลืองคือไม่เห็นเหลืองนั่นแหละ พร้อมกับชมพูตายน่าจะตะกะกิน อืมแต่ว่าขาวก็เดินอยู่ที่ห้องแลบแล้วก็ส้มเดินตามมา ทีนี้น้ำตาลกดปุ่ม ก็ลองเอาเหลืองไปดูเดี๋ยวถ้าไม่จบเดี๋ยวผมยิงมิ้นให้ อืม ก็ลองเอาเหลืองไป
ใช่เราเราเห็นเหลืองไปกับสีนี่สีชมพูตอนตอนแตะลายนิ้วมือเราเห็นสีเหลืองไปกับสีชมพู
ผมเห็น
ใช่เหรอ
เห็นแข็ง
เอ็งเข้าไปในห้องพยาบาลผิด
hunter ครับ ผมนะ
hunter ถ้าเป็น hunter ก็ฝากยิงสีฟ้ามิ้นท์ด้วยนะ
hunter ครับ
โอ้
เออผมไม่รู้มันทำยังไงนะ
ไอ้เหลืองอะไรเป็น ไปไอ้เหลืองไป แล้วก็เกมนี้ก็จบ อย่างง่ายดุยอ้าวไม่จบเหรอ คนที่น่าจะเป็นตะกะไม่ใช่โอ้มายากลโอเคผมอยู่กับแดงแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีแวมไพร์ด้วย ไป แดง น้ำตาเดินตามทำไม
ทำไมไม่ไปทาง quest หรือว่าโอเคบอกเลยเห็นแล้วนะบทเราลูกเรือนะ ส่วนม่วงน่าจะนายอำเภอจริงเพราะว่าแสงออกไปหมดแล้ว แล้วทีนี้ เอ่อส้ม hunter ถูกป่ะ น้ำตาลบทอะไรก็ไม่รู้แต่อยู่ด้วยกันนี่แหละ ส่วนขาวขาวคนอะไรว่าสายลับเหรอ ก็เหลือมิ้นท์อะมิ้นท์ตะกาบเหรอ
เอ่อโหวตส้มนะ ถ้าส้มเป็น hunter จริงก็ให้ยิงมิ้นท์ไป ถ้าไม่ใช่ ให้ยิงน้ำตาลดีกว่า เออ ยิงน้ำตาลไป อืมก็ลองให้ส้มยิงน้ำตาลดูโหวตส้มไป ถ้าส้มไม่ยิงก็เดี๋ยวก็แพ้นะ ไล่ยิงผมก็ตายดิ ผมไล่ยิงไม่ได้
ไปเออแป๊บนึงผมผมยิงไม่เป็นครับผมผมไม่เคยเป็น hunter ครับ
ก็ถ้าโหวตเสร็จก็
ส้มโดนโหวตออก
มันจะมี
มันจะมีไอ้นี่ข้างล่างไอ้ส้มยิงอีกคนออกไปด้วยอ่ะ
ไม่เห็นมีนะ
ก็รอให้ตาย
ไม่โดนโหวตไง
ก่อนรอโหวตออกก่อน
น้ำน้ำตาลก็ hunter อีกตัวนะเอาส้มก่อนก็ได้
เดี๋ยวยิง
เนี่ยเดี๋ยวทุกคนโหวตส้มปุ๊บส้มก็ยิงเลย
ไหนส้มยิง ปัง hunter ยิง hunter hunter ไม่เลือกใครเลย hunter ไม่ เดี๋ยวไปยิงน้ำตาลก่อน ถ้าน้ำตาลไม่ใช่ก็แพ้ไปเถอะ กดอีกแล้ว
เสียของเลยส้มเอ้ยส้มโอ้ส้มจะเสียของเลยหรือกลางแงหรือน้ำตาลน้ำตาล hunter อีกตัวนึงเหรอเนี่ยน้ำตาลเป็นอะไรกันแน่เดี๋ยวไว้แจ็คเดอะ hunter
เออให้น้ำตาลเดาดิว่าขาวมันเป็น เอ่อจอมตะกะ ถ้าไม่เดาก็เตรียมเอาน้ำตาลออกไป อืม ก็ลองเดาดูว่าขาวจอมตะกะ ถ้าไม่เดานะ ก็เอาน้ำตาลออกไป ให้เวลาเขาหน่อย
ใครบอกด้วยนะ จะได้โหวตอีกตัวนึงถ้าสมมติน้ำตาลตายอ่ะ
เดาสิ น้ำตาลเดาเลย โอเค น้ำตาลไม่เดา น้ำตาลไป
ตาล
น้ำตาลไม่เดาทุกคน ไป กดไม่ได้ไป นั่นนะเรียบร้อย หึวางเพลิงเหรอ ไอ้มิ้นหนีแล้ว เรียบร้อยมิน
โอ้ โอ้ทำไมถึง น้ำตาลอ้าว
ความ
แสดงว่าตัวแรกที่ม่วง
ไม่ทรยศตัวมันเอง
อืมที่พวกยิงตายไปก็คือฆาตกรนี่เอง โอเคครับทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้ไม่ได้ใช้เลยทักษะ epic เนี่ย